สวัสดีค่ะ AomJii นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เราเจอมิจฉาชีพค่ะ ครั้งนี้ไม่ได้มาในรูปแบบของ call center นะ แต่มาในรูปแบบของการรับสมัครงานนั่นเองค่ะ ก็มีสายโทรเข้ามาว่า สวัสดีค่ะจากบริษัท Y
นะคะ ตอนนี้บริษัทของเราเปิดรับสมัครพนักงานหลายตำแหน่ง ไม่ทราบว่าคุณสนใจไหมคะ เราก็ตอบไปว่าสนใจค่ะ
อ่ะจากนั้นพอเราตอบว่าสนใจเขาจะให้เรา add ไลน์ add ไลน์ไปนะคะ เพื่อคุยกับแอดมิน และจากนั้นก็ส่งส่งตำแหน่งมาให้ว่าเราเนี่ยสนใจตำแหน่งไหน บริษัทนี้เปิดรับตำแหน่งอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูเลยนะคะ มี เอช อาร์ ฝ่ายขายบัญชีการตลาด เอกสาร
เปิดรับเกือบทุกตำแหน่ง เราก็เลยเอะใจว่า เอ๊ะ บริษัทนี้มันแปลกๆเนาะ ก็เลยเข้าไปดูเช็คใน Google นะคะว่าบริษัทนี้มีอยู่จริงไหม สรุปว่าบริษัทนี้มีอยู่จริงๆค่ะ และก็กำลังดำเนินการอยู่
เราก็ทำตามขั้นตอนของคนกลุ่มนี้ต่อไป ขอเรียกว่ามิจฉาชีพเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาคือมิจฉาชีพค่ะ พอ add ไลน์เข้าไปปุ๊บ เราก็เลือกตำแหน่งไปใช่ไหมคะ เขาก็ให้เรา add ไลน์ไปอีกคนหนึ่งนะคะ add ไลน์ครั้งที่สองแล้วนะ add ไลน์ไปอีกคนนึง คนนี้ค่ะ ก็คือคนที่จะบอกว่าเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าการทดลองงานเนี่ยทดลองงานทั้งหมดสามวันนะคะ แล้วแต่ละวันเราต้องทำอะไรเดี๋ยวไปดูค่ะ พอเรา add ไลน์เข้าไปเนี่ยเขาก็จะลากเราเข้ากลุ่มนะคะ กลุ่มที่เราอยู่เนี่ยมีประมาณสามสิบกว่าคนนะคะสามสิบกว่าคนนี้เราไม่รู้หรอกว่าใครคือทีมงาน แล้วก็ใครคือคนที่มาสมัครงานบ้างนะคะ งานที่เขาให้เราทำก็คือ ให้เราเข้าไปกดไลค์เพจ Facebook ของดารา พอเราเข้าไปกดไลค์แล้วเนี่ยเราก็แคปหน้าจอมาใช่ไหมคะ แคปหน้าจอมาส่งให้แอดมินคนที่คุยกับเราคนที่สองเนาะส่งให้เขาพร้อมเลขที่บัญชีนะคะ ครั้งแรกเราได้เงินมา ยี่สิบบาท เราก็เลยถามว่าการทดลองงานแบบนี้ต้องทำทุกตำแหน่งเลยไหม หมายถึงทำเหมือนกันทุกตำแหน่งเลยเหรอ เขาตอบมาว่าใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ ที่ทำให้เรารู้ว่ามิจฉาชีพแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆ เราทำงานได้ประมาณ สิบเอ็ด งานนะ งานแรกเราได้ ยี่สิบ ใช่ไหม แล้วก็งานที่เหลือเนี่ยได้ สิบบาท จากนั้นเขาจะให้ทำงานที่เรียกว่าจัดซื้อ งานจัดซื้อคืออะไร เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ งานจัดซื้อก็คือการที่เราเนี่ยเขาจะมี list มาให้ก่อนนะว่าซื้อเท่าไหร่ได้โบนัสเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเราจะได้เงินคืนมามากกว่าอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไม่ทำสิคะ ใครจะไปโอนใช่ไหม เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าคุณคือมิจฉาชีพ เออ แล้วจากนั้นอ่ะ พอเราไม่ทำปุ๊บเขาทำไงกับเรา เขาก็บอกว่าเราไม่ผ่านการทดลองงานนะคะ แล้วเขาก็เตะเราออกจากกลุ่มเลยทันที จากนั้นเราก็เงียบไป อ่ะ ผ่านไปหนึ่งวัน ก็มี โอ ที พี อยู่ดีๆ โอ ที พี ก็เด้งเข้ามาที่โทรศัพท์เราประมาณ หก ครั้ง เออ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกิดจากอะไรนะคะ เราโทรไปเช็คกับค่ายโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเอง ว่า โอ ที พี เนี่ยเกิดจากอะไร กดจากที่ไหน ซึ่งเขาก็เช็คให้ไม่ได้นะ ข้อมูลตรงนี้มันเช็คไม่ได้จริงๆค่ะ แล้วจากนั้นเราก็โทรไปที่ธนาคารของเรานะคะ ธนาคารที่รับเงินเนี่ย มีทั้งหมดเนี่ยสี่คนเลยทีเดียวที่โอนมาหาในบัญชีของเรานะคะ ซึ่งเราทำการเช็คหมดเลย แล้วเราก็เจอแบ็คลิสต์สองคน ถ้าเกิดใครที่ต้องการเช็คนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับเกี่ยวกับมิจฉาชีพเนาะ เช็คได้ที่เว็บ เอ่อ blacklist seller dot com นะคะ เว็บนี้จะสามารถเช็คได้หมดเลยนะคะ ชื่อนามสกุล เลขที่บัญชีของมิจฉาชีพ ถ้าใครเนี่ยกลัวหรือไม่มั่นใจนะคะ ก็สามารถเอาข้อมูลไปเช็คก่อนได้ ถ้ามีข้อมูลเนาะ แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาจากธนาคารเนี่ยเราเอาไปเช็คแล้ว ซึ่งเป็นมิจฉาชีพสองคนที่มีคนที่มีคนแจ้งเข้าไปแล้วก็โดนหลอกให้โอนเงินทำงานลักษณะนี้ค่ะ โดนหลอกให้โอนเงินหมดไปเป็นหมื่นๆเลยนะ แล้วก็เรื่องก็ไม่รู้ถึงไหนยังไงนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาได้เงินคืนไหม แต่ว่าสงสารแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆเลย เราไม่อยากให้ทุกคนตกเป็นเหยื่อนะคะ อย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะทุกคน